ตรงสวยนะ
เร็ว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 
พี่บอกด้วยนะหนู
เร็วน้อยกว่า
กว่า
เข็มสั้นคือเข็มสั้นนะลูกมันจะยาวเท่าเข็มยาวไม่ได้นะลูก โอ้ยสวยจังเลยอ่ะเร็ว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  ไหนลูก ยาวไปเข็มหักด้วย ดู5 โมงเช้าดิทำไมเข็มสั้นหนูหักงั้นนะลูกตรงๆสิลูกไปเร็ว ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไร
น้อยกว่า
น้อยกว่าแล้วก็มากกว่า เขียนได้ไหมเนี่ยเร็วต้นหอมคนสวยเร็ว มากกว่าเร็วๆมออะไร
มากกว่า มว
มออามาก
มอา
มออะไร
ว
อืม
ไม่ใช่เพ
มออะไร
ก็
ใช่ มากกว่า
ต้นรัก ดีๆลูก
เก่งมาก เก่งมากยอดเยี่ยมอ่านให้คุณลุงฟัง
น้อยกว่า มากกว่า
อ่านอีกครั้งหนึ่ง
มากกว่า น้อยกว่า
คนนี้ชื่ออะไรคะ
เอมมี่ค่ะ
อนุบาลอะไรคะ
2/1
กี่ขวบแล้วคะลูก
4ค่ะ
ทำไมไม่ให้มองกล้องเลยลูก
4ค่ะ
สี่ค่ะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
กรวัน
เอามองกล้องสิคะคุณพี่ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
กรวัน
นามสกุลนะคะ
เกียรติพรวุฒมนค่ะ
ค่ะโอเค